พากันปอกไข่ละเดี๋ยวแม่สอนเฮ็ดพะโล้ ปอกแล้วละเรียกนะ ปอกพากันปอกเป็นบ่ล่ะ เป็นไหม
แม่อยู่ตรงเนี้ย
อืมอ่าปอกดีๆ
เป็นซองก็ได้มาหมักเครื่องอีกคือเก่าใส่รสดี น้ำมันหอย กระเทียม ตำใส่รากผักชีลงไปคือเก่าจ้ะ เพื่อความหอม แม่หมักคือเก่านั่นล่ะ
เทผงลง เอาจองมาคนมัน แล้วคนไปเรื่อยๆจนนั้นนี่มันละลาย ละลายแล้วก็น้ำเดือด แล้วค่อยเอาหมูมาลง
นี่คือหน้าตา หมักแล้ว
ลง ค่อยๆเอาลงตำๆเอาลงตำๆเออโจกลงเลยไปนี่ คน พออย่าคนหลาย เบิ่ง เอาถิ่มไว้นี่ล่ะให้มันเดือดแล้วค่อยมาเบิ่งฟองมัน
เทิงเฮ็ดงานเทิงมาสอนลูก ทรงฟ้าวฟ้าวทรงสิกินตับกินไตกันอยู่นี่ล่ะ เติมสีด้วยซีอิ๊วดำจักหน่อยหนึ่ง ตาแซ่บอยู่เด้อ ว่าไป
างกับหมูสามชั้นสีสวย สุกแล้ว ตักออกให้เด็กก่อน เขาบ่กินผัก เป็นไง น่าอร่อย พริกให้หลายๆ ค่อยใส่ผักลง ใส่ต้นหอมผักชีหอมเปรย์ ว้าวแซ่บเป็นไง อร่อยไหม โอ้ทรงผมนะ หิวจัด กินข้าวเยอะๆนะอย่ากินเล่นเยอะนะ เข้าใจไหม